เดือดร้อนกันไปหมดนะคะพอทั้งรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งเธอก็ร้องไห้ออกมาตามคลิปเนี่ยแหละค่ะในระหว่างที่เธอกำลังจะกลับที่พักเธอก็ได้กำลังใจจากพี่ผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละที่เจอที่วัดนะเขาก็จะคอยส่งข้อความมาให้เธอก็เลยฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลองไปเดินตามหามอเตอร์ไซค์ตัวเองอีกครั้งสิแล้วปาฏิหาริย์ก็มีจริงค่ะก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของเธอนะจอดอยู่บริเวณวัดค่ะแต่ว่าห่างจากจุดที่เธอจอดเอาไว้พอสมควรนะทีนี้พอเธอได้เจอรถแล้วเนี่ยเธอก็บอกกับทุกๆคนที่ช่วยเหลือเธอเลยเธอบอกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำ ปลาช่อนนะครับ เราแล่เนื้อนะฮะ แล้วก็ นำเนื้อไปทอดกรอบนะฮะ แล้วก็มาผัดพริกแกงก็คือ ปลาช่อนผัดพริกขิงครับ แล่เนื้อเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ไม่ให้ติดก้างเลยนะครับ แล่เอาแต่เนื้ออย่างเดียวฮะ ปกติถ้าไปซื้อเอ่อที่ แมคโครนะครับ บอกเขานะฮะว่าปลาช่อนนะฮะ ทำสะอาดทั้งตัวแล้วก็แล่เนื้อออกเขาจะทำให้เลยพอดีผมลืมบอกเขาก็เลย ให้มาเป็นตัวแล้วเราก็ต้องมาแล่เองครับ ตรงก้างเราก็ไม่เอานะเอาไปทำอย่างอื่นได้ครับ ตรงก้างก็เอาไว้ไปต้มเป็นน้ำแกงส้มฮะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเค้าเกลือครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเคล้าเกลือนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปทอดนะฮะ ทอดเขาให้กรอบนะฮะ นี่ครับ เนื้อปลาช่อนที่จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ เคล้าเกลือนะครับ แล้วก็ทอดนะฮะ ไฟอ่อนนะ ไม่แรงนะครับ ใช้น้ำมันทอดเลยนะครับ กระทะตั้งไฟนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมันทอดปลาที่เราเคล้าเกลือแล้วนะครับ เราก็ทอดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คอยดูเขานะครับ ถ้าเขาสุกแล้วก็ต้องกลับอีกด้านหนึ่งนะฮะ ให้กรอบหน่อยก็ยิ่งดีนะครับ จะได้อร่อยนะ เวลาผัดแล้วเขาก็จะไม่นิ่มนะ ตอนผัดน้ำ ผัดน้ำพริกแกงแล้วเขาก็จะไม่นิ่มนะ ก็จะกรอบนะฮะ ทอดให้กรอบหน่อยครับ อันนี้ไม่มีก้างแล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ จากการทานปลานะฮะ เพราะเวลาเราทานปลาก็ต้องระวังเรื่องก้างติดคออะไรเงี้ยครับ ทอดให้กรอบเลยนะครับ อันนี้กระทะนี้ก็กรอบนอกนุ่มในแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นเลยนะครับ ก็ยังเหลืออีกครึ่งตัวนะครับ ผมทอดสองครั้งนะครับ เพราะว่าครั้งเดียวไม่พอนะฮะ กระทะเล็กฮะ กลัวเขาจะติดกระทะติดกันด้วยฮะ ให้เขาแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยจะดีกว่านะครับ ก็เลยต้องยอมทอดสองครั้งดีกว่า เริ่มกรอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระทะที่แรกเลยครับ ปลาดุกหนึ่งตัวแรกเอาเนื้อเนื้ออย่างเดียวก็ได้เยอะอยู่แล้วครับ ส่วนก้างนะเราเก็บเอาไว้นะครับไปต้ม เวลาจะทำแกงส้มก็ต้มแล้วแกะเนื้อฮะเอาไปตำไปโขลกกับน้ำพริกแกงส้มนะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปผัดน้ำพริกแกงก่อนนะครับ ให้หอมก่อนนะฮะ น้ำพริกแกงก็จะมีน้ำพริกน้ำพริกแกงเผ็ดนะฮะ เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่ใส่อย่างอื่นเลย แล้วก็มีใบมะกรูดนะฮะ หั่นซอยนะครับ แล้วก็โรยลงไปตอนผัดเสร็จ ใส่เท่านี้นะครับ จะไม่ได้ใส่ผักส่วนอื่นนะฮะ พอแล้วนะครับ กรอบแล้วฮะ ดับไฟแล้วครับ พอทอดแล้วเขาก็จะหดหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า ก็เพื่อความอร่อยเวลาผัดเขาจะได้ไม่แตกนะฮะ เนื้อเขาก็จะอยู่ สภาพที่เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าเรา ผัดสดเลยเนี่ย เขาน่าจะเละ เนื้อปลาเนื้อปลาช่อน น่าจะเละนะครับ เราก็เอามาทอดกรอบนะครับ แล้วก็ผัดนะ ชิ้นเขาจะสวยนะฮะ แบบนี้เลยครับ ไม่มีก้างนะฮะ ทานแบบปลอดภัยเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดน้ำพริกแกงกันนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ ครับ เทน้ำมันนะครับ ที่เหลือจากทอดปลาดุกเมื่อกี้นะฮะ ออกให้หมดเลยแล้วถ้าติดก้นกระทะก็ไม่เป็นไร เราก็ ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะครับ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมก่อนครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่น้ำพริกผมไม่เผ็ดนะฮะ เพราะว่าผมทำเองนะฮะ ใช้พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่แห้งทำนะฮะ ถ้าเป็นพริกขี้หนูใส่ขนาดนี้ก็คงทานไม่ได้แล้วครับ เผ็ดมาก ค่อยๆผัดนะครับไฟไม่ต้องแรงนะฮะให้หอมและ น้ำพริกแกงเขาแห้งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาลงไปปรุงรสนะครับ ตอนนี้น้ำพริกแกงเขาแห้งแล้วเราก็เติมน้ำมันไปหน่อยนะครับ ผัดให้หอมนะครับ ตอนนี้น้ำพริกแกงเขาไม่ติดกระทะแล้วครับเริ่มร่อนแล้วนี่ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับหอมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นี้เราก็ผัดอีกทีแล้วนะครับแล้วชิมรสก่อนนะผัดให้หอมเหมือน เหมือนเมื่อกี้เลยครับเหมือนน้ำพริกแกงตอนแรกฮะ ครับผัดให้หอมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อปลาลงไปคลุกแล้วก็ ใบมะกรูดซอยโรยนะครับ ครับตอนนี้น้ำพริกแกงได้แล้วนะครับเราก็คลุกปลาเลยครับ นำปลามาใส่เลยนะครับ คลุกให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วกระทะนะฮะ อย่าพึ่งหลังจากที่เอาปลาออกแล้วนะครับ อย่าพึ่ง นำไปล้างครับ ข้าวสวยร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวข้าวสวย ไม่ร้อนก็ได้นะฮะ ใส่ลงไปคลุกเลยนะครับ ข้าวก็จะมีความอร่อยมากเลย เพราะเขามีน้ำพริกแกงที่ปรุงรสแล้วนะฮะ ดับไฟแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับ แค่นี้เองครับ ใบมะกรูดหั่นซอยนะฮะ โรย ใบมะกรูดหั่นซอยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ มากน้อยได้หมดฮะ เสร็จแล้วนะครับ ปลาช่อนผัดพริกขิงครับ ก็ผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์หรือบกพร่องประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกๆเลิฟทุกไลค์ที่ให้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
เดือดร้อนกันไปหมดนะคะก็ทั้งรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งเธอก็ร้องไห้ออกมาตามคลิปเนี่ยแหละค่ะในระหว่างที่เธอกำลังจะกลับที่พักเธอก็ได้กำลังใจจากพี่ผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละที่เจอที่วัดนะเขาก็จะคอยส่งข้อความมาให้เธอก็เลยลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลองไปเดินตามหามอเตอร์ไซค์ตัวเองอีกครั้งสิแล้วปาฏิหาริย์ก็มีจริงค่ะก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของเธอนะจอดอยู่บริเวณวัดค่ะแต่ว่าห่างจากจุดที่เธอจอดไว้พอสมควรนะทีนี้พอเธอได้เจอรถแล้วเนี่ยเธอก็บอกกับทุกๆคนที่ช่วยเหลือเธอเลยเธอบอก